มีข่าวสลดใจคดีหนึ่งนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาช่วงสายๆวันนี้เนี่ยนะครับทางตำรวจก็ได้รับแจ้งนะครับว่าที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ครับ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องพัก ซึ่งมีสองรายด้วยกันนะครับ เป็น คนหนึ่งก็เป็นผู้ใหญ่อีกคนหนึ่งเป็นเด็กนะฮะนายนพพรชื่นใจฉ่ำอายุสามสิบหกปีนะฮะนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนภายในห้องพักหมายเลข หกทับหนึ่ง นะฮะของรีสอร์ทสาวน้อยในอำเภอโนนสูงนะครับ แล้วก็ มีศพของเด็กนะฮะเด็กชายปริญญาชื่นใจฉ่ำอายุเจ็ดขวบนี่เป็นลูกชายนะฮะ ผู้เป็นพ่อเนี่ยก็อยู่ในสภาพนอนหงายแล้วก็โอบร่างของลูกชายตัวเองไว้นะครับทั้งสองเนี่ยคืออยู่ในสภาพน้ำลายฟูมปากนะครับ แล้วก็ตรวจสอบบนโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยมีขวดยาน้ำยาฆ่าแมลงชนิดร้ายแรงเนี่ยวางอยู่แล้วก็มีน้ำอัดลมนมเปรี้ยวเนี่ยตกอยู่ที่พื้นนะครับเจ้าของห้องพักเนี่ยบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยมาเปิดห้องพักเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้นะครับ ดูทีแรกก็ไม่ได้มีพิรุธอะไรก็เห็นมีพ่อแล้วก็พาลูกมาด้วยก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับพอช่วงสายวันนี้มาเคาะประตูห้องจะเรียกนายนพพรเนื่องจากว่าต้องถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วปรากฏไม่มีเสียงตอบรับนะฮะพอเปิดประตูห้องก็เจอสภาพนี้แล้วนะครับ ทางตำรวจก็คาดว่าตัวของนายนพพรคนนี้เนี่ยนะฮะคืออาจจะเครียดมากเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ไปก่อเหตุ ฆ่าพี่ชายแท้ๆของตัวเองเสียชีวิตที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
อืม
แล้วก็ เอาอาวุธมีดเนี่ยแทงพี่สะใภ้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนเพราะว่าน้อยใจพี่สะใภ้ที่ด่าทอตัวเองก็เลยแทงทั้งพี่ชายและพี่สะใภ้ แล้วก็หลบหนีหายไปพร้อมกับลูกชาย กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะฮะ
อ๋อ
ก็คงจะแบบเครียดเรื่องคดีตัวเองอะ เลยจัดการกรอกยาฆ่าแมลงให้ลูกดื่มก่อนแล้วตัวเองก็ดื่มตายตามไปด้วย
เออ
นะฮะ
มีเหตุการณ์หนึ่งนะฮะเกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาเมื่อตอนทุ่มเศษๆที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ครับ
นะครับก็ตำรวจได้รับแจ้งนะฮะตำรวจจากสภ.โกตาบารูนะฮะได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตภายในมัสยิดบ้านไม้แก่นนะครับก็ไปตรวจสอบดูนะครับ ศพของคนที่เสียชีวิตก็คือดาบตำรวจอับดุลการิมปาตาลูนะฮะเป็นผบ.หมู่งานสืบสวนสอบสวนของสภ.จะกัวอำเภอรามันนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องละหมาดของมัสยิดนะฮะแต่ว่าดาบตำรวจท่านนี้แต่งกายด้วยชุดมุสลิมนะฮะมุสลิมขออภัยฮะแต่งกายด้วยแบบมุสลิม แล้วก็มีศพเนี่ยถูกยิงเข้าที่ศีรษะ โทษนะฮะสมองเนี่ยเปิดเลยนะฮะ
โอ้โห
แล้วลำตัวที่ตัวเนี่ยนะฮะยังถูกยิงอีกหลายนัดคิดดูแล้วกันนะครับว่า ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีปลอกกระสุน สิบเอ็ด มม.ตกอยู่ สิบ ปลอก สิบ ปลอกนะฮะ ก็สอบถามจากชาวบ้านแล้วนะครับ ดาบตำรวจอับดุลการิมเนี่ยมีบ้านอยู่ใกล้กับมัสยิดนะครับ แล้วเวลาละหมาดก็จะไปละหมาดพร้อมกับเพื่อนๆ แล้วระหว่างที่ ดาบตำรวจอับดุลการิมกำลังก้มละหมาดอยู่ปรากฏว่ามีวัยรุ่นสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันทำทีจะเข้าไปทำละหมาดภายในมัสยิดนะฮะ แล้วระหว่างที่ดาบตำรวจท่านนี้ก้มลงไป ละหมาดเนี่ย วัยรุ่นสองคนก็ลุกขึ้นมาแล้วใช้ปืน สิบเอ็ด มม.ยิงระยะเผาขนเลยนะ ยิงนัดแรกเนี่ย ก็ ดาบท่านนี้ก็ล้มลงเสียชีวิตแล้ว แต่ว่ายังซ้ำเข้าไปอีกนะฮะ รัวเลย จนกระทั่งให้แน่ใจว่าเสียชีวิตแล้วก็ขโมยเอา ปืนพกประจำกายของดาบท่านนี้หนีไปด้วยนะครับ
ครับ
คนในมัสยิดก็แตกตื่นกันใหญ่เลยตอนนั้นนะฮะโอ้โหเหตุการณ์มันเกิดต่อหน้าต่อตานะครับ
อืม
นี่ฮะหนีไปได้นะฮะวัยรุ่นสี่คน ดาบตำรวจอับดุลการิมนะครับเป็นนายตำรวจมือปราบ แล้วก็เป็นตำรวจที่ทำงานไม่เกรงกลัวกับอำนาจใดๆทั้งสิ้นมีประวัติการจับกุมในคดีใหญ่ๆหลายคดีนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ที่ผ่านมาเป็นลูกน้องคนสนิทของ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผบตรด้วย
โอ้
โอ้โหยิงในมัสยิดเลยนะฮะ
ครับ
อืม
เมื่อตอนทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โหดเหี้ยมมากนะฮะ
ใช่ฮะ
ท่านผู้ชมครับก่อนจะพักกันนะฮะก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะฮะวันนี้มีการแถลงข่าวงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด
อืมฮะ
นะฮะคุณธีระคุณบรรจงก็รู้จักดีนะฮะ
ครับ
ครับ
งานสหกรุ๊ปแฟร์ครับงานแสดงสินค้าของเครือสหพัฒน์ซึ่งปีหนึ่งจัดครั้งหนึ่งนะครับก็ประมาณช่วงนี้แหละฮะช่วงมิถุนายนสิงหาคมนะครับปีนี้จัดวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่เดิมนะฮะเลือกซื้อของกินของใช้คุณภาพดีกว่าพันคูหากว่าพันรายการนะครับมีเสื้อผ้าอาหารรองเท้าเครื่องสำอางเครื่องหนังของใช้ภายในบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องกีฬาทุกอย่างนะครับปีนี้เขาจัดภายใต้คอนเซปต์
อ่า
and Honest World นะครับซื่อสัตย์ซื่อตรงอย่างจริงใจแล้วก็คือเคารพธรรมชาติด้วยนะครับ
ครับ
พิเศษปีนี้นะครับเขาจะขยายพื้นที่นอกจากจะอยู่ใน ศูนย์ประชุมสิริกิติ์แล้วเขาเพิ่มเต็นท์ติดแอร์นะครับอีกอยู่ข้างนอกด้วย
โอ้โห
นะฮะจะเพิ่มขึ้นมาอีกโอ้โหหลายคูหาเลยนะครับ
แสดงว่า อืม
นี่นะฮะแล้วก็เหมือนเดิมก็คือท่านไปเนี่ยนะฮะท่านไปไม่ต้องเอารถไปก็ได้ไปรถไฟฟ้าแล้วซื้อสิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยก็จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะครับแล้วก็มีห้องดูแลเด็กๆให้กับท่านนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็นำลูกหลานไปฝากเอาไว้ที่ห้องซึ่งเป็นห้องอย่างดีเลยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ไปช็อปนะครับปีนี้นะฮะก็จะ
ครับ ครับ
มีสินค้าซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆเปิดตัวนะครับมีคอนยักกี้ฮะเครื่องดื่มที่เคี้ยวได้
เครื่องดื่มเคี้ยวได้
ใช่ครับก็จะมีเม็ดบุกที่ให้
อืม
เนื้อสัมผัสไม่เหมือนใครนะครับมีคูฟลิปนวัตกรรมเสื้อผ้ากับสลับด้านได้เพียงแค่พลิกก็เสมือนได้เสื้อตัวใหม่ตัวหนึ่ง
อ
โอ้โหื
ม
นี่นะฮะคือเป็นเสื้อคูฟลิปนะฮะแล้วก็มีรองเท้านี่นะฮะ เป็นรองเท้าโอ้โหรองเท้านี่มีเยอะเลยนะครับ Legal Air Rotation System นะรองเท้าที่มีระบบการหมุนเวียนของอากาศเมื่อก้าวเดินพัดลมที่ฝังอยู่ในรองเท้าจะโดนกดทับทำให้รองเท้าทำให้เท้าในเย็นสบาย
โอ้โห
เหมือนรองเท้าติดพัดลม
โอ้โห
โอ้โห
ไม่อับชื้นไม่มีกลิ่นนะครับแพนก็มีรุ่นแพน All Marine นะฮะ Walk and Swim รองเท้าที่ใส่เดินชายหาดแล้วก็ใส่ว่ายน้ำได้นะ
อืม
สามารถใส่รองเท้าของแพนลุยกิจกรรมทั้งทางบกและก็ทางน้ำนะครับแล้วก็มีมีแชมพูน้ำมันสกัดจากผิวมะกรูดนะครับคือมีแชมพูเรียกว่า Forest Hair Reviving นะฮะแชมพูที่สระผมแล้วเนี่ยจะมีมีเม็ดมะกรูดนะฮะคุณธีระสระผมแล้วขยี้เนี่ยก็เม็ดมะกรูดก็จะแตกแล้วก็จะมีกลิ่นน้ำมันมะกรูดเนี่ยหอมมาก
เออ อ๋อโอ้โห
ป้องกันผมร่วง
เหมือนเอาเอาผลมะกรูดมาบีบใส่หัวเลย
ใช่
อืม
แล้วหอมนะฮะ นี่นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์เปาวินวอส Liquid Black and Dark Active ผงซักฟอกสูตรเข้มข้นสำหรับผ้าสีเข้มและก็มีอังสะของพระคุณเจ้านะฮะอังสะที่ไร้รอยตะเข็บ
อืม อืม
นี่ใส่สบายนะครับ ก็จะเริ่มนะฮะงานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ครับ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับพิเศษสมาชิกบัตร His and Her นะครับสามารถซื้อสินค้าในงานสหกรุ๊ปแฟร์ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เลย
อืม
ยี่สิบหกสำหรับคนที่มีบัตร
อืม
His and Her นะครับ
ครับ
อ๋อ
นี่ฮะ และนี่ก็เป็นเครื่องสำอางของทาง บี เอส ซี เขาอันนั้นวาดโดยโดยโดยหมึกธรรมชาติอะนะฮะ
เออ
อืมอืม
แล้วก็ตลับแป้งก็ทำจากวัสดุธรรมชาติ
แล้ว
ย่อยสลายได้เอง
อืม
นะฮะ
เออโอ้โห
โอ้โหเขาละเอียดมากนะฮะ
ครับแล้วเห็นบอกว่าคนที่ตกงานเนี่ยทางเครือสหพัฒน์เนี่ยเขามีเปิดรับ
มีตลาดนัดแรงงานด้วย
เปิดรับตำแหน่งงานว่างเนี่ย สองพันห้าร้อย กว่าตรา
โอ้ฮะ
โอ้โห
ไปเดินได้เลย
ใช่ครับ
แล้ว
เออ
ปีนี้ใหญ่กว่าทุกปีนะเพราะว่า
ครับ
ใช่ฮะ
มีจัดเต็นท์ข้างนอกด้วยใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อืม
เหมือนกับงานหนังสือเห็นไหมที่เขามีเต็นท์ติดแอร์อย่างนั้นเลยนะฮะตอนนี้กำลังติดตั้งเต็นท์อยู่นะครับ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหมเต็นท์ติดแอร์ ครับ
รับรองแบบจุใจนะฮะและสินค้าเนี่ยคืองานสหกรุ๊ปแฟร์นั้นปีละครั้งนะฮะจัดขึ้นมาปีละ สี่ถึงห้า วันแต่ว่าจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่ไปช้อปปิ้งเนี่ยดีขึ้นเลย
ใช่
เพราะสินค้ามีคุณภาพสินค้าส่งออกไปเยอะแล้วก็ ราคาถูกนะครับ
อืม
และเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาฟังนะครับวันนี้ คุณบุญยสิทธิ์โชควัฒนานะครับประธานเครือสหพัฒน์นั้นก็ทุกครั้งแหละครับในงานแถลงข่าวสหกรุ๊ปแฟร์นั้นพอแถลงข่าวเสร็จแล้วนะฮะนักข่าวสายเศรษฐกิจก็จะมารุมมาตุ้ม
อืม
เสี่ยบุญยสิทธิ์
ถาม
ถาม ถามและท่านก็จะเหมือนกับปีหนึ่งท่านให้ความเห็นทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยครั้งหนึ่ง
โอ
แล้วก็จะมี
้
มีมีค่ามาก
ใช่ฮะ
นะฮะน่าฟังมาก
อืมอืม
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าปีนี้คุณบุญยสิทธิ์นั้นพูดอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะ
ช่วงหน้านะฮะ